สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปรับชม Ford นะครับ Ranger นะฮะตัว Duratorq 2.2 นะครับ Hi-Rider XLT ปี 58 นะครับคันนี้ราคาขายเพียง 398,000 นะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแนะนำทางร้านก่อนนะครับร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับชื่อร้านหจก.ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถทั่วประเทศนะครับก่อนอื่นนะครับลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวคันต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Ford Ranger นะครับ 2.2 Hi-Rider นะครับตัว XLT นะครับปี 2558 คันนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูใหม่นะครับร้านอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเขตอำเภอเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามวัดหลวงนะครับชื่อร้านศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับจุดสังเกตก็คือหาไม่ยากนะครับก็จะมีไอรอนแมนอยู่บนร้านนะครับ3ตัวตรงนี้นะครับติดถนนนะครับศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับร้านอยู่ทางด้านขวามือนะครับหากมาจากจังหวัดอุบลนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดนะครับผมวัดหลวงนะครับหาไม่ยากนะครับมาไม่ถูกก็โทรหาผมนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับไปดูกันเลยครับ คันนี้เลยนะครับสีขาวนะครับคันนี้เป็นรุ่น XLT นะครับปี 2558 นะครับราคาขายนะครับเพียง 398,000 นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับมีบริการนะครับทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับ ส่งฟรีนะครับจังหวัดใหญ่ๆนะครับผม กรุงเทพขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับผ่อนงวดอยู่ที่ 7,444 บาทนะครับ สีขาวนะครับคันนี้เดิมๆนะครับผมจะพาดูช้าๆนะครับจะได้ดูตำหนิของรถไปด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับที่กันชนหน้านะครับผมรายงานแบบตรงนะครับก็คือลูกค้าดูผ่านช่องทางนี้นะครับจะได้เห็นตัวรถจริงๆนะครับว่ารถคันนี้มีตำหนิหรือมีจุดที่ เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับผมจะพาดูนะครับ กันชนหน้านะครับ ก็มีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ แจ้งตำหนิตรงนะครับลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อนะครับได้ 100% นะครับทางร้านรับประกันให้นะครับว่ารถเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับ หากมีชนหนักพลิกคว่ำมีน้ำท่วมนะครับทางร้านยินดีรับคืนนะครับและมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทนะครับผม นี่ก็มีบริษัทนะครับเข้ามารองรับนะครับ ร่วมรับประกันนะครับ ก็คือบริษัท Go Inspection นะครับผมที่เขาเข้ามาร่วมด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับผมมีมาเรียบร้อยนะครับ เป็นบันไดข้างตรงรุ่นนะครับ สีสันผมให้ที่ 90 99 เลยนะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ กระบะนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ยางนะครับ ยางก็ดอกยังเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับผม Hi-Rider นะครับคันนี้ XLT นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่ารถนั้นนะครับ เสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับเดินเรียบนะครับ ไม่มีการสะดุดนะครับ ไม่มีควันนะครับ กันชนหลังมีแล้วนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ดูด้านข้างช้าๆนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันสาดประตูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ รถไม่มีตำหนินะครับ จุดสังเกตนะครับ อันนี้ นะครับมี รอยถลอกนิดหน่อยนะครับ รถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ จะดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ จุดหลักเลยนะครับของรถนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาคันนี้เดิมสวยนะครับ พาดูนะครับ ดูที่ท้ายกระบะก่อนเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รูน็อตรูต่างๆ บางเดิมนะครับ อยู่ฝั่งขวานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รูบางเดิมนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ พาดูนะครับ รอบๆนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีควันนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ช่วงล่างดีนะครับ เดิมๆนะครับ สีสวยนะครับ บางๆนะฮะสีเต็มนะครับ บางๆเลยนะครับคันนี้ ถลอกนิดหน่อยครับ ทางร้านจัดการนะครับ ปัดลบรอยให้นะครับ หรือลูกค้าต้องการให้ทำสีนะครับ ทางร้านก็จัดการให้ได้นะครับทำให้ฟรีนะครับ มีบริการทำให้ฟรี แต่ว่าผมจะแนะนำนะครับ ให้เป็นการปัดลบรอยดีกว่านะครับ เพราะว่าสีเดิมจากโรงงานนั้นค่อนข้างที่จะทนทานมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้กระบะไลเนอร์นะครับ เดิมมีผ้าใบคลุมมานะครับ ไม่มีรอยเจาะนะครับ พื้นกระบะสวยมากครับผมหูไลเนอร์ครบนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างขวานะครับ ตรงนี้นะครับรถรุ่นใหม่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ ไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ เป็นกระจกแคปนะครับ ที่ปิดตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการ สาดนะครับ ประตูที่เดียวต่อนะครับ 6 สปีดนะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ เดี๋ยวให้ดู 1 รอบแล้วก็จะพาดู นะครับ ว่ารถไม่ชนไม่คว่ำนะครับ จุดสังเกตก็คือเม็ดอาร์คนะครับ ที่ผมพาดูทุกคลิปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ จะต้องบางเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ มีริ้วรอยถลอกบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เหล็กบางเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีมานะครับ สวยๆนะครับคันนี้ทางร้านรับประกันเลยนะฮะไม่ชนไม่คว่ำซื้อแล้วนะครับ ท่านสามารถนำไปตรวจสอบได้อีกนะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ ยินดีรับคืนนะครับ พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ผมพาดูเหมือนกับว่าท่านได้มาดูด้วยตัวเองนะครับ รายงานรถตรงไปตรงมานะครับ มีตำหนิขูดขีดตรงไหนนะครับ สีนะครับ ไม่ ต้องแก้ไขตรงไหนบ้างเนี่ยผมแจ้งเลยนะฮะ ลูกค้าก็สามารถดูไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ทางร้านนะครับมีบริการนะครับ ทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับน็อตนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับน็อต ประตูแคปฝั่งขวานะครับผม ทุกจุดนะครับ ทางร้านรับประกันนะครับ แผ่นเพจ นะครับ เรียบนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ เพจตัวนี้ก็เป็น โลหะนะครับ บางๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ สีเดิมนะครับ น็อตบางเดิมนะครับ ไม่เคยขันไม่ขยับนะครับ ประตูฝั่งขวานะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ภายในเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพากลับมาดูครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะไปดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ วนรอบเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ขวานะครับผม แล้วก็ นะครับ ซ้ายนะฮะ ชึบ ที่เดิมครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ไม่มีสีโป๊นะครับ ไม่มีสีโป๊เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิ่งดูโอ้โอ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  สักครู่นะครับ รู้สึกว่าไม้ จับโทรศัพท์ผมจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะเดิมนะครับ บางเดิมนะครับไม่มีสีโป๊ไม่เคยเคาะพ่นสีเลยนะครับจุดนี้ เหล็กบางเดิมนะครับเห็นแบบนี้นะครับสบายใจได้ 100% นะครับคันนี้ผ่านแน่นอนนะครับแล้วก็เรามีบริษัท Go Inspection นะครับที่ให้การรับรองนะครับอีกหนึ่ง ความมั่นใจนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับเนี่ยครับ ผ่านการรับรองนะครับเขาก็จะแปะสติกเกอร์ตัวนี้ให้นะครับ คันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT ตัว Hi-Rider นะครับราคา 398,000 นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับซื้อได้ทั่วประเทศนะครับขอเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 31 นะครับ ผมจะเปิดแอร์นะครับแล้วก็ทดสอบว่าแอร์เย็นไหมนะครับ แล้วก็ดูอย่างอื่นรอไปก่อนนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้นะครับ บานซ้ายนะครับ ปรับมองข้างนะครับ ขึ้นลงนะครับ ใช้ได้นะครับซ้ายขวา นะครับพับเก็บนะครับได้นะครับ โอเค หลังคาสวยมากครับคันนี้นะครับ เพดานนะครับสวยมากนะครับไม่มีรอยนะครับผมไม่มีรอยเจิมเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ใครที่มองหาฟอร์ดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับร้านรับประกันมีบริการทำสัญญาทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพนะครับ ขอเพียงนะครับไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถนะครับ ผมไปทุกจังหวัดนะครับ โซนภาคอีสานนี่วิ่งลุยอย่างเดียวนะครับกรุงเทพมีเจ้าหน้าที่วิ่งครับ เข้าไปทำสัญญาให้นะครับหรืออยู่จังหวัดอะไรก็สามารถทักหรือโทรสอบถามเบอร์โทรด้านล่างคลิปนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับผม สวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ขาดเลยนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายนะครับและด้านขวานะครับแล้วก็คันนี้นะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นจอเลยนะฮะ ผมลองให้นะครับ ใช้ได้นะครับ FM เป็นระบบสัมผัสเลยนะครับใช้ได้นะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้นะครับไฟระบบไฟติดครบนะครับ6 เกียร์นะครับคันนี้ เกียร์ถอยหลังก็คีบขึ้นแบบนี้นะครับ คีบขึ้นแล้วก็ผลัก เหมือนเกียร์หนึ่งนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับมาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์นะครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 28,133 กิโลนะครับ 28,133 กิโลนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็เป็นไมล์แท้นะครับ ทางร้านไม่มีการปรับนะครับ ไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ รับประกันไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืน พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาทนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศ ขอเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่ติดเครดิตบูโรซื้อได้เลยนะครับ หน้าปัดทุกอย่างใช้งานได้นะครับ พร้อมใช้งานไม่มี ไฟเตือนหรือ อะไรที่ผิดปกตินะครับ รถรุ่นใหม่นี่คือถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยจะมีเตือนที่หน้าจอนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับเดี๋ยวเราดู กระจกบานขวาด้วยนะครับบานขวาก็ขึ้นลง ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็บาน ปรับมองข้างนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ออกนะครับเข้านะครับ บนนะครับ ล่าง โอเคใช้งานได้นะครับปกตินะครับตอนนี้ก็ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับอุณหภูมินะครับก็ค่อยๆลดลงนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่15แล้วนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ14 15 องศานะครับ เหลือ15นะครับ จะค่อยๆทำความเย็นนะครับแล้วก็ ไฟนะครับเพดานไฟในเก๋งนะครับใช้ได้นะครับ ติดครบนะครับทุกจุดนะครับคันนี้ ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับทางร้านรับประกันให้ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับมีบัตรการันตีนะครับ แล้วก็มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ ส่งรถฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีจุดรับรถนะครับให้แล้วก็สงสัยว่าให้รับที่ไหนยังไงก็สามารถทักหรือโทรหาผมนะครับเบอร์โทรก็ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับปล่อยให้ความเย็นนะครับค่อยๆลดลงไปนะครับตอนนี้เหลือ15องศาแล้วนะครับจาก30นะครับ30กว่าๆนะฮะเหลือ14นะครับ แอร์ก็ถือว่าเย็นนะครับใช้งานได้นะครับปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ในระหว่างที่ผมเปิดฝากระโปรงนะครับท่านจะได้เห็นหลังคารถด้วยนะครับ รถรับประกันนะครับคันนี้ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ เริ่มจาก น็อตนะครับ คันหน้านะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับ อะไหล่เดิมนะครับคันหน้าเดิมนะครับไม่เคยทำสีนะครับไม่เคยเคาะนะครับ รูต่างๆนะครับบานเดิมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับ แก้มนะครับแก้มซ้ายนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวนี้เป็นเบรก ABS นะครับ ดูเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับแห้งๆนะครับ คันนี้เครื่องยนต์แห้งมากๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบปกติไม่มีคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับ แก้มขวานะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามนะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้นะครับ เราถึงกล้าการันตีนะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับมีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำเราก็ยินดีรับคืนนะครับพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ หากมีชนมีคว่ำนะครับ เดี๋ยวผม สรุปราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 Hi-Rider นะครับ XLT รถปี 2558 นะครับ ราคา 398,000 นะครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนค่างวดเริ่มต้น 7,444 บาทนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับสามารถทักหรือโทรหาผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูมาถึงนาทีนี้นะครับผมนะครับเทลเลนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมรีวิวรถคันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเทวฤทธิ์นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ